안녕하세요 เราก็มาเจอกันในคลิปที่2นะคะ ก็คือจะเริ่มเข้าโจทย์แล้วนะ เมื่อกี้เราเพิ่งทวนกันไปในมุมมองของความหนาแน่นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเข้าโจทย์กันเลยนะคะสำหรับข้อที่1ค่ะเขาบอกไว้ว่าแก๊สไฮโดรเจนนะคะมีปริมาตร 500 ลูกบาศก์ เมตรนะ แล้วก็มีมวลอยู่ที่ 600 กิโลกรัมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเขียนตัวแปรก่อน ปริมาตรมี ตัวแปรเป็น V นะคะ แล้วก็มวลมีตัวแปรเป็น M นะคะ มาจากคำว่า mass นั่นเองนะ แล้วก็ แก๊สไฮโดรเจน มีความหนาแน่นเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เทคสมการเลยนะคะ ข้อนี้ถามหาค่าโรนั่นเอง เราก็จะได้โรเท่ากับ m ส่วน v นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เทคข้อมูลเลยเราก็จะได้ 60 ส่วน 500 นะคะ ก็ 0 ตัด 0 นั่นเองนะคะ ก็6 ส่วน 50 6 หาร 50 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.12 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้นะก็ค่อนข้างง่ายนะคะ เราก็จะได้คำตอบคือ 0.12 หน่วยเป็นข้างบนหน่วยเป็นอะไร มีมวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ หารด้วยนะคะ ตามรูปสมการเลย แล้วก็ ปริมาตรมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นมันก็คือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรกำลัง3นั่นเองสำหรับข้อนี้นะคะ ก็สบายๆเนาะสามบรรทัดก็ได้คำตอบแล้วนะ ก็มันจะเป็นตัวต่อสำหรับข้อที่ยากถัดไปนั่นเองนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีจ้า